ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านจ่าโบ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ที่พักเรียบร้อยสำหรับคืนนี้จะมานอนกันที่บ้านผู้ใหญ่โฮมสเตย์เนาะนะครับ คนละ 300 บาทนะครับ รวมอาหารเย็นตัวเนาะมีอาหารเย็นให้ตัวเปิ้นจะยกมาเสิร์ฟเพื่อที่บ้านพักของเราเนี่ยเนาะ และอันนี้คือบ้านของเขานะครับ ส่วนวิวก็คือเป็นแบบนี้ แทแดน คือดีมาก เดี๋ยวจะพาไปดูตังในเนาะว่ามีอย่างพ้องนะครับ สิวขึ้นค่ะ นี่ก็จะมีบ้านพักหลังอื่นๆหลายหลังนะครับ ส่วนวิวก็ดีมาก ภาวนาให้วันพรุ่งนี้แบบหมอกลงเยอะๆเนาะ อันนี้เป็นห้องนอนเขานะครับ ในห้องก็เหมือนมีอย่างนั้นนะครับก็คือมีแค่แบบ ฝ้ากั้นผนังเนาะแล้วก็มีเตียงนอน6 ฟุต มีหมอนสองผ้าห่มสองแล้วก็มีมุ้งมุ้งนี่คือสำคัญมาก ถ้ามีคือนอนหลับแน่ๆ ยุงครบยุงหามไปเลยจ้า แล้วก็มีไฟให้นะครับดีเนาะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วบอ <laughs> ในห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตั้งนอกเนาะแต่ก็แบบว่าอยู่ติดกับห้องนอนเลยไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่อาบน้ำก็คือแบบ <laughs> อาบขันจ้า ก็แบบว่านอนสบายๆมันมีอะไรอย่างมาก คนละ300 บาทเท่านั้น นี่ อันนี้คือดีมากวิว เดี๋ยวเมื่อแรงเขาก็จะนั่งกินข้าวกันตรงนี้นะครับ ดูวิวสวยๆอะไรประมาณนี้ พี่แมวทักทายกล้องน้องหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็มาเตียวเล่นตามในหมู่บ้านนะครับ มาหาดูว่ามีอะไรอย่างพ่องไอ้เนาะ ก็แบบว่ามาสำรวจเดินชิวๆกัน อากาศที่นี่เย็นสบายดีนะครับ ตอนนี้ก็แบบว่าใกล้จะ6 โมงเนาะ ก็คือ ดีดี แล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าคนไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็แบบว่าดูสงบดีเนาะ เสื้อผืนนี้ใส่มา2 วันแล้วจ้า เพราะว่าแบบอากาศมันเย็นอะ แต่ก็แค่ก็ <laughs> นี่ตรงนี้มีร้านกาแฟนะครับ นี่ แบบว่ามากินกาแฟตัวชมวิวตัวอี้ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวภูผาหมอกนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวของหมู่บ้านจ่าโบ่เนาะ ซึ่งก็เดินขึ้นมาประมาณ 15 นาทีเองนะครับ แล้วก็แบบว่าทางขึ้นก็จะว่ายากนิดนึงเนาะมันจะเป็นหินเนาะ แต่มันก็มาได้ไกลครับ เตียวขึ้นมาแค่แป๊บเดียวเนาะ แต่เกี้ยวขึ้นมาตอนเวลา6โมงป่ายน้อยๆนะครับ ก็ยังมืดอยู่นิดๆ แต่ว่าตอนนี้สว่างแล้ว จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่บ่ควรพลาดนะครับ ถ้าใครมาบ้านจ่าโบ่เนาะ ก็คือสวยมากขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ แล้วความโชคดีก็คือวันนี้แบบบ่มีคนเลยเราก็ถ่ายรูปกันเต็มที่นะครับ เอาเป็นว่าจะให้เพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าจุดชมวิวนี้จะงามขนาดไหน โอเค มาดูกันเลย นี่ จะแบบว่าสูงจะอี้เลย เป็นผาหินนะครับ อันนี้เป็นแบบภูเขา มีต้นไม้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ดีวิว 360 องศาเลยนะครับ ส่วนทางด้านหน้านี่ก็คือเป็นวิวหมู่บ้านเนาะ นี่ สวย อันนี้คือหมู่บ้านจ่าโบ่ที่เรามาตะกี้เนาะ นี่สวยมาก เสียดายวันนี้มันมีหมอกนะครับ ถ้ามีหมอกคือจะงามมาก แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะได้มาฮูหมอกหายนะครับ ดีอ่ะ อันนี้ไอ้ไกด์ของเรานะครับ เปิดก่อนไปว่ามารอเราเนาะ โอเคครับ ตอนนี้จะลงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะไปซอกกินข้าวเจ้าเนาะ แล้วก็เก็บของเก็บครัวเดินทางปิกนะครับ ตอนนี้มาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ เดี๋ยวข้าวเจ้าเราจะกินกันที่นี่เนาะเนี่ยเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยวปามาดูวิวก่อนเนาะ <laughs> ก่อนจะไปออเดอร์ นี่ เป็นวิวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสั่งกินกันนะครับนะฮะเอาเส้นเล็กน้ำใสหนึ่งครับ สั่งเป็นเส้นเล็กน้ำใสธรรมดาเนาะ ราคาถ้วยละ 35 บาทต่ออัน ราคาทั่วไปเลย บ่ได้แปงเลย เดี๋ยวแบบต้องรอลุ้นรสชาติจะเป็นจะไดเนาะ ตอนนี้มาอยู่กันแหมร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านกาแฟเนาะ ชื่อว่าเด็กดอยคอฟฟี่นะครับ ก็คือแบบว่ามีกาแฟ มีเครื่องดื่มต่างๆ เนาะ สำหรับเราก็แบบว่าสั่งนมสดมากินนะครับ รสชาติโอเคมากเลย หวานกลมกล่อมกำลังดี ส่วนปี้แววกินกาแฟนะครับ มาที่นี่ก็คือแบบว่าได้แบบธรรมชาติ 100% เลย บ่ว่าจะผ่อไปตางใดก็คือมีภูเขา ป่าไม้ คือดี โอเค ขอเวลากินน้ำก่อน ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ห้ามลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ทริปหน้าจะไปไหนเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาดู บ๊ายบาย